สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนในช่อง One Day with famframe นะคะ วันนี้ไม่ใช่เป็นคลิปที่จะพาไปเที่ยวที่ไหน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไปเที่ยวไม่ได้จริงๆ แต่จะเป็นคลิปแรกที่เฟรมจะมาแกะกล่องหรือว่า unbox นั่นเอง ซึ่งของที่จะมาแกะกล่องในวันนี้ก็คือเจ้านี่เลยทะเล เห็นไหม เห็นถุงแล้วรู้เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นคนชอบถ่ายรูป นั่นก็คือกล้องไลกานั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น Special Edition และเฟรมก็เพิ่งได้มาด้วย เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะแกะไปพร้อมๆกันเลย ซึ่งตัวนี้มีความพิเศษหลายอย่าง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
Walking on the street and I knew the freak out. This is how I roll, animal prints getting out of control. It's a red fool with a big afro, and just like Bruce Lee, I got the glow.
ได้มาเป็นถุงแบบนี้นะคะ นี่คือซื้อที่ Leica Camera Thailand นะ เขามี สอง สาขาอยู่ที่เกสรกับที่ Emporium นะคะตอนนี้ ส่วนด้านในแกะออกมาคือ
เอา เอาไม่ออก อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกมาจากถุงนะคะ
ก็จะเป็นกล่องสีเทาแบบนี้ เอ๊ะทำไมหน้าตามันปกติมาก อันนี้เป็นกล่องภายนอกเฉยๆ แต่ว่าอย่างที่เฟรมบอกไปว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็น Special Edition เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีนี่เลย หมายเลขบอกเลยว่าเป็นหมายเลขที่ เจ็ดร้อยสี่สิบหกทับเจ็ดร้อยห้าสิบ แสดงว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวในโลก อยู่ในมือเฟรมแล้ว หนึ่งตัว
Freak out. This is how I roll, animal prints getting out of control. It's a red
นี่กล่องด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย สีเทาก็มีเขียนว่าเป็นไลการุ่นที่เฟรมซื้อก็คือ Leica คิว ทู Daniel Craig x Greg Williams พูดถึงเจ้ากล้องรุ่นนี้ก่อน Daniel Craig x Greg Williams ซึ่งมันเป็นกล้องรุ่น คิว ทู เป็นรุ่นยอดนิยมของไลกาเลยเพราะว่าใช้ง่าย แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีความพิเศษก็คือเป็นความร่วมมือของ Daniel Craig แล้วก็ Greg Williams Daniel Craig คือใคร Daniel Craig คือเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นั่นเอง เป็นเจมส์บอนด์คนที่หก ภาคแรกที่เขาเล่นนะคะก็คือ Casino Royale และเขาทั้งคู่ก็ชื่นชอบการถ่ายรูปเหมือนกัน เขาก็เลยได้แลกเปลี่ยนเรื่องของการถ่ายรูปมาโดยตลอด แล้วในช่วงหลังนะคะ เออเกรกวิลเลียมเนี่ยเขาเป็นช่างภาพอยู่แล้ว และเขาอ่ะจะสะพายกล้อง คิว ทู ติดตัวตลอด โดยเฉพาะในงานประกาศรางวัลใหญ่ๆอย่างลูกโลกทองคำหรือว่ารางวัลออสการ์เขาก็จะสะพาย คิว ทู เนี่ยแหละ เข้าไปในงานด้วย แล้วก็จะเห็นกันเป็นประจำ มาได้เวลามาแกะกล่องกันแล้วนะจ๊ะ ความพิเศษอยู่ในกล่องนี้ที่จะแตกต่างจาก คิว ทู รุ่นทั่วไป เราก็จะเห็นว่ามีโลโก้ Leica ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เปิดออกมาเทมนี่ ด้านบนเราจะเห็นเลยว่าเขาเขียนว่า Leica คิว ทู Daniel Craig x Greg Williams เห็นอะไรที่แตกต่างจากเดิมไหม สีของเขาค่ะ ปกติเนี่ย Leica สีของเขาจะเป็นสีแดง แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นสีทอง ด้านล่างนะคะ ก็จะมีลิ้นชักสองอันแบบนี้ทะเลม ทะเลมทะเลม
ด้านบน ด้านบนของเขานะคะ ก็จะเป็นคู่มือใบเสร็จ ใบ cer ต่างๆ ที่เขาบอกรหัสกันมานะคะ
เอามาดูลิ้นชักชั้นที่สองนะคะ ลิ้นชักนี้ก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
อันนี้นะคะน่าจะคือ อ๋อ เป็นแบต อันนี้คืออะไร มีอะไรมาให้บ้าง อ๋อ ที่ชาร์จแบตแบบนี้ ที่ชาร์จแบตนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสาย อ๋อ นี่ เสียบ ที่ชาร์จแบต
ส่วนอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ คือกล้อง คิว ทู มันจะเป็นเลนส์ที่มัน fix มากับตัวเครื่อง เราไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ใช่ไหมคะ เขาก็จะมี hood มาให้ แต่เมื่อไรที่เราอยากจะได้ flare ไม่อยากใส่ hood อะ เวลาที่เราถอด hood ออกมันจะมีแบบเป็นเหล็กอาจจะไม่สวยงาม เขาก็เลยเอาอันนี้เนี่ยมาให้ปิด เดี๋ยวลองใส่ให้ดู นี่ในเมื่อเป็นรุ่นพิเศษนะคะ ก็เลยจะมีสายคล้องคอมาให้ด้วย ส่วนตรงขอบเนี่ยเห็นไหม เป็นสีทองอีกแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความพิเศษที่มันเป็นสีทองแบบนี้นะคะ แล้วก็พระเอกของเรานะคะ ได้เวลาเปิดแล้วเทม หนึ่งสองอ้าว <laughs> นี่เขามีตัวกันแบบนี้มาด้วย กันหล่นกันหล่นหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
Oh, oh, girl, look at that. Oh, oh, girl.
และนี่แหละค่ะคือ Leica คิว ทู Daniel Craig x Greg Williams สิ่งที่แตกต่างจากกล้อง คิว ทู ทั่วไปก็คือ นี่เลย โลโก้ เป็นสีทอง ทุกอย่างเป็นสีทอง เป็นสีทอง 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 คือวันแรกเนี่ยที่เฟรมไป ร่วมงานในวันเปิดตัวบูติกใหม่ที่ Emporium อ่ะเขาก็เอากล้องตัวนี้มาโชว์ด้วย เป็นวันเปิดตัวทั้งกล้อง เปิดตัวทั้งบูติกใหม่ เฟรมมาเป็นพิธีกรในงานนะเฟรมรู้สึกว่าเฮ้ย มันเท่มาก มันเท่เลยอะเลนส์ของกล้อง คิว ทู นะคะ เป็นระยะ ยี่สิบแปด ส่วน F หรือว่าหลายๆคนที่ชอบนะ ยิ่งเฉพาะผู้หญิงว่าข้างหลังมันละลายได้เยอะขนาดไหนเนี่ย f stop นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ไปจนถึง สิบหก เลย อีกหนึ่งสิ่งที่เฟรมชอบสำหรับกล้อง Leica คิว ทู นะคะ ก็คือ มันกดฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยแล้วมันก็จะ crop รูปให้เราอย่างเลนส์ของเราเนี่ยที่ ยี่สิบแปดมิลลิเมตร ใช่ไหมคะ ถ้ากดทีหนึ่งมันก็จะไปที่ สามสิบห้า กดอีกหนึ่งครั้งก็จะไปที่ ห้าสิบ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งก็จะไปที่ เจ็ดสิบห้า โดยที่คุณภาพของไฟล์มันอาจจะ drop ลงจากเดิมนิดนึง แต่เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลา crop ภาพหรือว่าแต่งภาพ หรือมันใช้แบบเวลาที่เราเห็นอะไรไกลๆอ่ะอยากจะซูมไปไกลๆ เราก็ลองกด เจ็ดสิบห้า ดูอ๋ออีกหนึ่งสิ่งที่มันพิเศษก็คือ ตรงนี้เนี่ย ในกระจกตรงนี้เนี่ยนะคะ มันจะมีรหัสบอกด้วยว่าของเราอ่ะเป็นหมายเลขที่เท่าไหร่ สวย สวยงามจริงๆอ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปใช้นะคะ เออนี่อย่างที่เฟรมบอกไว้สิ่งที่เขาให้มา อันนี้สิ่งที่เขาให้มานะคะ เราก็สามารถถอดฮูดอันนี้ออก ใช่ไหมเฮ้ย แล้วก็ใส่ เนี่ยมันจะเป็นแบบเห็นเป็นขอบอย่างเงี้ย หลายคนบอกว่าเกะกะตาไม่สวย ก็หมุนไปแบบนี้ สวยเลย สวยเลยทันที อยู่ตรงนี้กันนะจ๊ะ นี่คือกล้องของเรานะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ เฟรมยังได้ไปช้อปปิ้งอันนี้มา เคส อันนี้นะคะก็เป็น store ที่เกสรเหมือนกันอยู่ข้างๆช็อป Leica ซึ่งใน Leica เขาก็มีขาย แต่สิ่งที่เฟรมอยากได้อะมันไม่มี ก็เลยเดินไปข้างๆ นี่ได้เป็นถุงแบบนี้มานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยไปเอากล่องได้ ถุงแบบนี้ แกะออกมา หอมมากเลย เม็ดทีคนะคะ นี่เคส เห็นไหม เป็นสีของ Leica เลย ดำแดง สิ่งที่พิเศษที่เฟรมเลือกของ Mestique นี้ก็เพราะว่าเขาทำด้านล่าง แบบเนี้ยให้สามารถเปิดแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็เปลี่ยนเมมได้เลย แล้วก็ชอบอันนี้เพราะว่าเขาอะรับประกันตลอดอายุการใช้งานเลย โดยเฉพาะเรื่องของด้ายเนี่ย ถ้าเราใช้ไปใช้ไปเล็บเราไปข่วนแล้วด้ายหลุด เขารับประกันด้วยนะ แล้วเขาก็เอาไปซ่อมให้ แต่เรื่องของหนัง fade หรือว่ารอยขีดข่วนบนหนังตามการใช้งานเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็เนี่ยยางที่อยู่บริเวณรอบๆแบบนี้นะคะ เขาก็รับประกันด้วยเช่นเดียวกัน ถ้ามันหลุดลอกก็ส่งไปแล้วเขาก็จะซ่อมให้ นี่ ประกอบร่าง แบบนี้ สวย
ฮึบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะไขน็อตไป แต่ว่าลืมเตรียม
That body.
ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ เฟรมก็เป็นสาวก Leica อยู่แล้ว นี่เป็นตัวเก่าของเฟรมเห็นไหม สภาพสมบุกสมบันดูจากสีได้เลย เพราะว่าตรงนี้นะคะ โลโก้ของ Leica เนี่ยปกติก็จะเป็นสีแดง สีขาวแดงแบบนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นสีทองเท่สุดๆ เหมาะกับคนเท่ๆอย่างเรา ท่านี้ เย้ และในที่สุดนะคะ คลิปนี้เนี่ยเฟรมก็มา unbox สำเร็จแล้วสำหรับ Leica Q ทู Daniel Craig x Greg Williams นี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ สามารถไปสอบถามได้ที่ Leica Camera Thailand แต่ตอนนี้เนี่ยทราบมาว่าเหลือแค่หนึ่งตัวเท่านั้น เพราะว่าเขาเอาเข้ามาแค่สิบตัว ไม่แน่ใจว่าจะมีเอาเข้ามาเพิ่มอีกหรือเปล่า ใครที่สนใจนะคะ ลองไปสอบถามได้ มีสองสาขาด้วยกันนะคะ ที่เกสรกับที่ Emporium ค่ะ น่ารักเนอะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เฟรมขอตัวลาไปก่อน ใครชื่นชอบอยากให้เฟรมแกะกล่องอะไรนะคะ ก็ส่งมาได้นะ อยากให้ไปแกะกล่อง Hermes Chanel แต่ว่าไม่มีเงินซื้อ <laughs> ส่งมาให้แกะหน่อยแล้วเดี๋ยวส่งคืนก็ได้ อ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ